ไอ้มารวยนะไอ้มารวยอย่าเห็นหูนะว่าจีบสาวบ่สั่นน่ะตาย แมนบ่เจ๋ง
แม่นครับ
เอาอย่างนี้ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ลำดวนไปชงนมให้เจ๋งกินดีกว่านะครับ นั่งรอก่อนนะครับ
ครับ
โอ้โหเจ๋งจัง
อุ๊ย น่ารักจัง พ่อชื่ออะไรคะ
บายที่ด้วย
งั้นพี่ใช้ขอใช้โทรศัพท์หน่อยได้ไหมคะ
ได้
ฮัลโหลพี่ห้าเหรอคะ
แกเป็นใครอ่ะ นี่แล้วแกมีเบอร์ของพี่ห้าได้ยังไง แกรู้ไหมว่าฉันกับพี่ห้า อุ้ย มันวางหูไปแล้ว
อ้าว ทำไม
คอยดูนะเหมียวจะต้องรู้ให้ได้ว่าอีนางคนนี้มันเป็นใครมันมาอาจมายุ่งกับพี่ห้าของเหมียวได้ยังไงอะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครกันเหมียวเขาอาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้นะอย่าไปยุ่งกับเขาเลยปล่อยไปเถอะ
ไม่
อุ้ย
ถ้าคืนนี้เหมียวไม่รู้ว่าอีนางคนนี้มันเป็นใครนะเหมียวจะต้องนอนไม่หลับแน่ๆแล้วถ้าเกิดว่าเหมียวนอนไม่พอ หน้าเหมียวก็จะต้องโทรม ใบหน้าจะต้องมีริ้วรอย เหมียวจะต้องไม่สวย เหมียวทนไม่ได้อะเจ๊
เออ โอ้เหมียว อย่าไปซีเรียสเลยนะนะเหมียว
มันเอาหูออกด้วยอะ
อ้าวก๋วยเจ๋ง คุยกับใครอยู่ลูกฮะ
คุยกับป๊าอยู่
อ๋อแล้วพี่ลำดวนไปไหนลูก
วันชมหนู
ไปชงนมให้หนูเหรออ๋อหิวนมมาแล้ว
มาแล้วจ้า
กินนมนะลูกนะ
นมมาแล้วจ้า
เออ
มาดูสินมเย็นเรียกเรียกกินนมเลยนะ
นี่นางลำดวน
ค่ะ
แกทำอะไรน่ะฮะ
ชงนมให้เจ๋งไงคะ
ฉันหมายถึงว่าแกขึ้นไปนั่งบนโซฟาฉันทำไม
อุ้ยลืมตัวค่ะนึกว่าเป็นคุณนาย
มาแล้วครับน้ำแข็งเย็นๆมาแล้วครับ
มาแล้วก็ไปหลังบ้านสิโน่นเขารอกันอยู่โน่นพ่อ
จ้าจ้าแม่
กินหรือยังอ่ะ
บอกก็ไปอยู่แล้ว จุ๊บแจงน้องรักจุ๊บแจง
อ่ะตวนค่ะ ฮัลโหล
แกเป็นใคร
แกล่ะเป็นใครจะโทรมาพูดกับใครยังไม่รู้อีกสติดีเปล่าฮะ
นี่แกไม่ต้องมาด่าฉันบ้าเลยนะแกว่าฉันสติไม่ดีตัวแกเนี่ยนะทั้งสติไม่ดีแล้วแถมเนี่ยหน้ายังด้านอีกเที่ยวแย่งแฟนชาวบ้านเขา
อ่าเหมียวอย่าไปว่าเขาดิเขาอาจจะไม่ได้แย่งแฟนเหมียวแย่งพี่ห้าก็ได้นะ
แกอยู่เฉยๆได้ไหมล่ะฮะนั่งอยู่เฉยๆเป็นไหม
จริง
นี่นางตัวดีแกบอกมาเดี๋ยวนี้นะว่าแกเป็นใครแกเลิกยุ่งกับพี่ฮาดแฟนของฉันได้แล้วนะ
เน่เธอน่ะใช่ยายเหมียวม้าดีดกะโหลกหรือเปล่าฮะ
ใช่
เอ้ย
แกเป็นใคร
เธอจำฉันไม่ได้ฮะยายเหมียวม้าดีดกะโหลก
อืม
มันบอกว่าเหมียวเนี่ยเป็นม้าดิกะโหลกมันรู้จักเหมียวได้ยังไงอะ
เฮ้ย
ฮัลโหล อุ้ยมันวางไปแล้ว
เขารู้จักเหมียวเหรอ เฮ้ยรู้ได้ยังไงวะ เอ้า นี่มันเบอร์บ้านน้าเยานี่
เอ้า แล้วน้าเยาเขามีเบอร์พี่ห้าได้ยังไงอะ
ไม่รู้
โอ้ไม่ น้าเยาเป็นชู้กับพี่ฮาด
โอ้ย เหมียวคิดอะไรอย่างนั้นเป็นไปไม่ได้ ไอ้เหมียวนะ
เฮ้ย น้าเยานะน้าเยา บังอาจอยากจะมาแย่งพี่ฮาดไปจากเหมียว
โอ้
จะมากระตกหนวดเสือสาวอย่างเหมียวเหรอโอ้ย
อ่า
นี่เขาขับรถเมื่อไหร่จะถึงสักทีฮะบางรักเนี่ยโอ้โหมันแค่นิดเดียวเองอะใช้เวลาเป็นชั่วโมงเร็ว
อะ โอ้ใจเย็นใจเย็นเหมียวนะใจเย็นนะคืออย่างนี้นะ รถเนี่ยช่วงนี้มันติดมากนะแล้วก็ทำถนนด้วย นี่บางทีนี่นะสามวันผ่านไปรถยังไม่ขยับเลย โอ้ เอางี้ดีไหมเหมียวเหมียวอย่าไปเลยนะเรากลับบ้านกันดีกว่านะนะนะพี่ครับเดี๋ยวยูเทิร์นรถเลยนะครับเลี้ยวกลับเลยไปรามคำแหงนะครับพี่
ไม่กลับ
อุ้ย
เจน
ฮะ
เจนอย่าขัดใจเหมียวนะ
ฮะ
เจนน่าจะรู้นะถ้าเกิดว่าขัดใจเหมียวแล้วก็มันจะเกิดอะไรขึ้น
โอ้ยโอ้ย อุ้ย
อุ้ย
โทรศัพท์มา
พี่ฮาโทรมา ฮัลโหล พี่ฮาดเหรอจะโทรมาง้อเหมียวอย่างนั้นน่ะเหรอ ไม่ใช่ จะโทรมาทวงโทรศัพท์ นี่พี่ฮาดถ้าอยากจะได้โทรศัพท์คืนเนี่ยนะ ก็หาเหมียวให้เจอก็แล้วกัน โดยเจนเนาะ เท่านี้นะพี่ฮาด นี่เจนนี่พี่ฮาดอ่ะเขาคงหาเหมียวไม่เจอหรอกเนาะเจนว่าป่ะ
เจอสิเหมียวตะโกนชื่อเจนดังขนาดนั้นพี่ห้าคงไม่รู้หรอกมั้งว่าเราอยู่ด้วยกันเนี่ย
ช่างเขาสิเจอก็เจอ นายเยานะนายเยา แกไม่อยู่ส่วนแก
โอ้
ลิมาเป็นชู้กับพี่ฮาด